ປາຈິໂທ ໄລ່ຍາກໄລ່ຊ້າ ໃຊ້ເวลาเกือบเป็นชั่วโมงก่อนสิมาฮอดเฮือนได้ สองสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่จะต้องเฮ็ดก่อนการผสมพันธุ์แกะ
สวัสดีทุกคน มาพบกับข้าพเจ้า Pimaii saolaos in UK คลิปนี้จะพาทุกคนมากะกຽມแกะก่อนการผสมพันธุ์ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเฮาสิมีวิธีการกะกຽມแนวใดเพื่อจะให้แกะของเฮาผสมพันธุ์สะดวก ไปเบิ่งนำกันเลยจ้าทุกคน
ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาไล่เอาแกะเฮาอยู่ท่งก่อน ก่อนที่ว่าเฮาจะไปเนาะ เฮาต้องไล่ต้อนกลับบ้านก่อน ส่วนวิธีการไล่ก็คือใส่หมาคือเก่า ก็ใส่คนนำพี่น้อง ใส่แต่หมาอย่างเดียวก็บ่ได้ เพราะหมามันบ่ฟังความบางครั้งก็ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือเฮาจะต้องได้ใส่คนนำ ใส่หมานำ หมาบางโตมันก็บ่ฟังความเด้พี่น้อง คือหมาโตจ่อยๆ มันก็ฟังความอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นหมาโตหนึ่งโตตุ้ยๆ หั้นน่ะ มันแล่นตะพึดตะพืด โตนั้นแม่นสั่งซ้ายก็ไปขวา สั่งขวาก็ไปซ้าย คันหมาโตนี้ก็คือไคแน่ สั่งซ้ายก็ไปซ้าย สั่งขวาก็ไปขวา เพราะฉะนั้นเกษตรกรฟาร์มแกะที่ประเทศอังกฤษส่วนหลายเขาจะใส่หมาแหละเป็นหลักพี่น้อง เพื่อช่วยทุ่นแฮงเฮาบ่ให้เฮาเมื่อยหลายพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือหมาก็เป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งเนาะ ที่ว่าเขาเจ้านิยมใช้อยู่ในฟาร์มแกะฟาร์มวัวที่ประเทศอังกฤษ พาทุกคนมาเบิ่งวิธีการไล่นำกันว่าแต่ละครั้งที่เฮาไล่มันสิไล่ยากไล่ง่ายปานใด และทุกๆ ครั้งที่เฮาไล่เนาะ คือครั้งนี้เนาะ เฮาสิใช้เวลาในการไล่แกะกลับบ้านโดนนานปานใด ใช้เวลาจักนาที ทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยจ้า
That's rock fun.
Yeah.
It's stupid. He just cheeky teeth. Come on, up, up, up. Come on, Chloe, away. I know you and me up here. Come on, up. Up you go.
Chloe, come on.
Up, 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 up.
Look, where are you? Where is he?
หมาโตที่ว่าตุ้ยๆ ใหญ่ๆ นั่นชื่อเฒ่าล็อก ปล่อยเพิ่นเข้ามาฟาร์มนี่มาไล่แกะว่าซั่นเด้ จักแม่นเพิ่นไปลี้อยู่ไส เอิ้นหาก็บ่เห็น จักไปลี้อยู่ไส บางเทื่อบ่เพิ่นก็ไปทางใหม่ ให้มาไล่อยู่โซนนี้ เพิ่นก็ลัดไปโซนหนึ่ง บางครั้งก็ไปลี้นอนอยู่ต้นไม้ก็พี่น้อง หมาโตนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องได้ฮ้องหาเอิ้นหา
Come on! Come on! Away! Come on, Chloe, here we get. Come on! Come on!
ໂຕເຂົາຍາວໆນີ້ລະແມ່ນລູกสาวหล้าข้อยพี่น้องนางโคอี้มันสนิทกับข่อยเพราะว่าข่อยเลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อยๆเนาะเกลือนมมันละไก่หัวอาหารมาตั้งแต่น้อยเพราะฉะนั้นเวลาเฮามาไล่มันน่ะมันอยากย่างนำก้นเฮาซ้ำพี่น้องเพราะฉะนั้นมันบ่ย้านเฮาก็เขายาวๆเนาะนางโคอี้ที่ว่าข่อยเลี้ยงในชุดนี้มันจะมีนางโคอี้แม็กกี้ดีดี้แล้วก็ลูซี่แต่ว่าที่ว่าสนิทอีหลีอีหลอมันบ่ย้านข่อยแล้วมันไปไสมาไสแล้วเวลาเขาเอิ้นมันมันจื่อข่อยนะแม่นโคอี้แหละจื่อหลายกว่าหมู่แล้วก็เป็นสัตว์ที่ว่าคุ้นที่สุดแหละที่ว่าข่อยเลี้ยงมา
Yeah.
Yeah.
รถสุดท้ายแล่นช้ากว่าหมู่เพราะว่าเจ็บขาน่ะนะ
Yeah.
I don't know he know. But he knows too. Come on everyone.
Come on, up you get.
Shoo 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 shoo.
Up you get. Come on, up. Up, up. Up. Come on, up. Up, up, up.
Come on man.
Up, up. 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 Up.
You want me walk อันนี้
I get up.
Okay. Come on. Shoo. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย this way, this way. Come on. Come on, go. Quiet. Come on. Go on. I don't know where หรอกจักหมาตัวนั้นไปไสล่ะพุ่นทุกคนมันไปถ่ายพุ่นถ้าต้องไล่มันกลับบ้าน มันก็แล่นไปหาหมู่มันน่ะพี่อ้น You see your dog? Where is dog? What? Huh? We try to find him, but we don't see him. Oh.
Lie down. Not four-wheel drive up.
ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วยังอีกประมาณ10ปลายเมตรนี่ล่ะก็สิฮอดเฮือนแล้ว มันก็ย่างไปเป็นระเบียบเป็นแถวเป็นทันแบบนี้เลยทุกคนหมาตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเป็นหมาที่บ่ฟังความเนาะสั่งซ้ายมันก็ไปขวาสั่งขวามันก็ไปซ้ายมันเข้าไปในฮั้วทุกคนแล้วก็ออกบ่ได้แล้วบัดนี้จำเป็นจะต้องได้ไปไขประตูเอาเพิ่นออกมาบ่คือหมาตัวจ่อยนี่หมาตัวจ่อยนี่ฟังความ
Lie down! Uh-huh. Come here, you two. You're not in gone mad with you.
เอามาค้างปะไว้นี่ก่อนพี่น้อง แล้วเราก็จังสิทำความสะอาดให้เพิ่นไปหากินข้าวก่อนเพราะตอนนี้มันสวยแล้วพี่น้องโคอี้ How are you? นี่พี่น้องนางโคอี้ข่อยเด้โคอี้เห็นบอกเขายาวๆเลยพี่น้องโคอี้ลูกสาวหล่าเลี้ยงมันมาแต่น้อยๆพุ่นนั่นเอาแหละพี่น้อง เอาสุดนี้มาป้าเบนอยู่หลังบ้านก่อน Hello everyone, how are you? เอาเพิ่นมาปาไว้หลังบ้านแล้วก็สิเฮ็ดสุดนั้นก่อนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดสุดนั้นบ่แล้วสินะสุดนี้ก็ป้าเป็นเฮ็ดมื้ออื่นเพราะว่ามันอยู่ในหลังบ้านมันก็มีหญ้ากินอยู่พี่น้อง มันมีหญ้ากินมันมีน้ำกินอยู่โอ้ตัวใดก็มีแต่ตัวตุยๆอิ่มคักบ่สูอิ่มหญ้า They almost โอเคผักป้าไว้นี่ก่อนพี่น้อง Oh, that's a big one over there. It's a big one. See a big one. พักป้าแบบนี้พี่น้อง ไปหาเห็ดตัวใหม่ก่อนพี่น้อง ไปหาเห็ดจุ่มนั่นก่อนสิพากันกลับบ้านได้ก็อีลักอีเรือหลายเติบพี่น้องใส่เวลาเกือบ30นาทีไล่เพิ่นเขามานี่ก่อนพี่น้องไล่มันเขามาล็อกหน่อยๆนี่ดิแล้วก็จะมาเขากองอันนี้ เวลาเขาตัดให้มันจะง่าย You need my help?
Yes, come here.
You're not gonna come out there. Up, up, up,
อ่ะแม่
up, up.
Go on, go on, โคอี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 
Watch out, Neil. Up, up.
โคอี What? <laughs> She run away.
Up, up.
Do you want to go in there, taxi? That taxi in there, she'll get pushed in, Neil.
Oh yeah.
There you go.
Come on. I'm trying to be in, but they don't move in.
Tubby in.
Come on.
Little tubby in.
Come on, shoo. Come on, man, shoo. อ๋อเอาเขานี่ก็ยากเด้อนี่ก็มันจะเขาจุ่มนี่ได้อ๋อลูซี่ลูซี่แม็กกี้ อ่ะ No, I'm not sheep.
Come on, Tacky Blue.
I'm trying to move เนี่ย she don't move เนี่ย Everyone, can you move? Oh <laughs> yeah ได้นี่พี่น้องตัดขนให้เพิ่นบัดนี้นะ
Right.
สามคนช่วยเวียกกันทุกคน ส่วนข่อยก็จะเป็นคนให้ยา ยาที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นเมนาโร เป็นเกลือแร่ธาตุที่ว่าเฮาให้แกะกินมันจะเป็นแคปซูล ส่วนพ่อสามีจะเป็นคนตัดขนรอบๆหางเพื่อเตรียมพร้อมก่อนการผสมพันธุ์ ส่วนสามีของข่อยจะเป็นคนที่ว่าต้อนแกะเข้ามาในล็อกนั่น แล้วพ่อสามีก็จะเป็นคนตัด ส่วนข่อยก็เป็นคนให้ยา เฮ็ดตามภาระหน้าที่ของไผของมัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเฮาใส่แคปซูลลงไป แล้วเฮาก็ยิงลงไปในลำไส้ของแกะในปากของแกะเนาะ ให้แกะมันกลืนลงไป ส่วนวิตามินตัวนี้มันจะเป็นอาหารเสริม เป็นพวกเกลือแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับสัตว์เนาะ ก็จะเป็นพวกวิตามิน B12 B6 พวกโอเมก้า พวกโปรตีน พวกหยังนี่ทุกคน มันจะมีเป็นวิตามินรวมเนาะในนี้นะทุกคน มันจะมีแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ แต่ว่าทางของเฮามันใส่เป็นแบบนี้ มันจะเป็นแคปซูลแล้วก็จะเป็นเม็ดน้อยๆ เม็ดน้อยๆทางในทุกคน จะเป็นเกลือแร่ธาตุทุกๆปีเนาะจะได้ให้เป็นปีละครั้งทุกคน ก่อนการผสมพันธุ์หลังจากที่ว่าเฮาตัดขนรอบๆแล้วเฮาก็ต้องให้ยาวิตามินตัวนี้เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเฮ็ดให้สุขภาพของแกะแข็งแรงก่อนเตรียมพร้อมการผสมพันธุ์เนาะ วิธีการก็บ่ได้ยากทุกคน เฮาก็เอาแกะหั่นไปซุบเข้าปล่องอันนี้ทุกคน ส่วนข่อยก็จะเป็นคนให้ยา ส่วนพ่อสามีก็จะเป็นคนตัดขนรอบๆ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเบิดทุกๆโต ส่วนวิธีการให้เนาะ เฮาจะเอาเป็นกระบอกนี่ทุกคน เอายัดเข้าไป แหย่เข้าไปเนาะ ในปากของแกะ แล้วก็ให้แกะกลืนลงไป ส่วนวิธีการยัด เฮาจะยัดเข้าไปกระพุ้งแก้ม แล้วก็ป้อนเข้าไปบ่อนใกล้ๆ ใกล้ๆ ลิ้นมันนะทุกคน แต่ว่าบ่ให้ทั่งเข้าไปแฮง เพราะเวลาทั่งเข้าไปแฮง มันสิไปตำกับลิ้นแกะ แล้วไปตำกับเหงือกแกะ มันสิเฮ็ดให้แกะเจ็บ เพราะฉะนั้นเฮาต้องค่อยๆ แหย่เข้าไป หลังจากแหย่เข้าไปแล้ว เฮาก็ยิงยานั่นเข้าไปในปากแกะ แล้วเฮาก็เอามือหั้นหุ้มปากแกะไว้จักประมาณ 2-3 วินาที แล้วก็ปล่อย เพราะฉะนั้นจะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ สำหรับข้อยเขาเจ้ามอบหน้าที่ให้เฮ็ดเวียกง่ายๆ เนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกยากนะ หนักหนาสาหัส ก็คือพ่อของสามีลาวตัดเนาะ ก้มขึ้นก้มลงก็ปวดหลังปวดแอว ส่วนสามีของข้อยซุกแกะเนาะ ซุกเข้าซุกออกก็ต้องใช้เหื่อแฮง เพราะว่าแฮงแกะมันแฮงกว่าแฮงคน เพราะฉะนั้นต้องใช้เหื่อแฮงเพื่อดันมันเข้าในล็อกน้อยๆ นั่น มันก็บ่ได้ง่ายได้ทุกคน เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนหลายเติบ
จบไปแล้วทุกคน นั่นคือเป็นวิธีการกะเกียมก่อนการผสมพันธุ์เนาะ เฮาจะต้องตัดขนบริเวณรอบๆ หาง เพื่อจะให้แกะผสมพันธุ์ได้สะดวก แล้วเฮาก็ต้องให้ยาวิตามินเพื่อเป็นการเสริมกำลัง เสริมกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ สำหรับไผที่มักวิถีชีวิตเกษตรกรฟาร์มที่ประเทศอังกฤษ ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัว และชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดน ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืม ที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ข้อยก็จะมาตอบในมุมมองที่ข้อยฮู้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าทุกคน ไปก่อน บ๊ายบาย Hello Ivy, how are you?